มาชาอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร มาชาอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความเมตตาปราณีความจำเริญ จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนะครับ ครับท่านผู้ชมครับอัลกุรอานได้บอกเล่าสิ่งต่างๆในวันกิยามะห์ไว้มากมาย เมื่อได้บอกเล่าแล้วเนี่ยก็มีการรับรองกุรอานนั้นไม่ใช่ เป็นคำพูดที่มาจากมนุษย์ แต่เป็นคำพูดที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์อัลลอฮฺตะอาลาทรงยืนยันกุรอานว่ามาจากพระองค์ นะครับ จากอายะที่ สามสิบแปด นะครับก็เป็นถึงสี่สิบเนี่ย ก็เป็นอายะที่บ่งบอกถึง การยืนยันการสาบาน ว่าอัลกุรอานนั้นเป็นคัมภีร์ที่มาจากอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นสิ่งที่เล่ามาในกุรอานทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้ที่ ได้รับความสุขในสวงสวรรค์ในวันกิยามะห์หรือผู้ที่จะได้รับโทษได้รับคัมภีร์หรือบัญชีด้วยมือซ้าย ถูกลงโทษถูกล่ามโซ่แล้วก็โยนลงไปในนรกเนี่ยโดยโซ่ยาวเจ็ดสิบศอกนั้นมันไม่ใช่เป็นคำกล่าวที่ ไร้หลักฐานไร้สาระเพราะว่าเป็นคำที่มาจากอัลกุรอานที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงประทานมาเป็นเรื่องจริงทั้งหมดเพราะฉะนั้นพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาก็ทรงจบท้ายสุเราะห์นี้ว่าด้วยการยืนยันว่ากุรอานนั้นมาจากอัลลอฮฺตะอาลา เป็นการรับรองอัลกุรอาน อายะที่สามสิบแปดอัลลอฮฺตะอาลาทรงกล่าวว่าฟะลาอุกซิมุบิมาตุบซิรูน ฟะลาหาเป็นเช่นไม่ นะครับขอสาบานต่อสิ่งที่พวกเจ้าได้เห็น นะครับเห็นก็คืออะไรมัคลูกอตทั้งหลายสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาสร้างมาไม่ว่าจะเป็นฟากฟ้าแผ่นดินภูเขาแม่น้ำลำธารต่างๆ นะครับดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวที่อยู่บนฟากฟ้าเนี่ย ขอสาบานต่อสิ่งที่พวกเจ้ามองเห็นทั้งหมดในมัคโลกเนี่ย ทุกคนยอมรับ ว่าไม่มีใครที่จะสร้างสิ่งเหล่านี้นอกจากอัลลอฮฺตะอาลา ไม่มีใครเอ่ย ที่จะ ประกาศหรือมีใครที่จะมา กล่าวอ้างว่าเขานั้นสร้างดวงจันทร์เขานั้นสร้างดวงดาวคนนี้สร้างฟากฟ้าคนนี้สร้างแผ่นดินไม่มีใครอ้างกล่าวอ้างอัลลอฮฺตะอาลาองค์เดียวเท่านั้นที่พระองค์ทรงประกาศว่าพระองค์เป็นผู้สร้าง เพราะฉะนั้นที่ไม่มีใครกล้ากล่าวอ้างเพราะอะไรครับเพราะทุกคนเกิดขึ้นมานั้นมันมีอยู่แล้ว นะครับมันมีครบทุกอย่างอยู่แล้ว มันจะไปบอกว่าเขาสร้างมาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เขาจะขึ้นไปสู่ฟ้าก็ขึ้นไปไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการสาบานต่อสิ่งที่เจ้ามองเห็นเนี่ยมาตุบซิรูนะ ว่ามาลาตุบซิรูนะ และสิ่งที่เจ้ามองไม่เห็น นะครับ ก็คือสิ่งที่ เร้นลับทั้งหลาย กอบานกลุ่มขอสาบานต่อสิ่งที่เร้นลับทั้งหลายในเรื่องของสวงสวรรค์นรกต่างๆที่กล่าวมาเนี่ยสวรรค์นรกความสุขในสวรรค์อาหารต่างๆหรือว่าอาหารของชาวสวรรค์อาหารชาวนรกเนี่ยสิ่งที่เรามองไม่เห็น เราก็จินตนาการแบบ ตามรูปภาพหรือว่าตามชื่อที่ว่าสวรรค์มีอย่างนั้นคือจินตนาการไปตาม ลักษณะที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้อธิบายไว้ว่ามีผลไม้นะครับมีสวนมีน้ำ ในนรกก็มีไฟที่รุนร้อนแรงมีโซ่ตรวนต่างๆที่บรรยายเอาไว้ ก็จินตนาการเหมือนกับคล้ายๆว่าเเราก็ ไม่มีใครรู้ว่าความจริงเป็นอย่างไรแต่ว่าเราเชื่อว่ามันมี นะครับก็สาบานต่อสิ่งเหล่านี้ว่า กุรอานนั้นนะครับอินนะฮูละกอลุรอซูลินกะรีมว่าแท้จริงกุรอานนั้นเป็นการอ่าน ของผู้สื่อของรอซูลก็คือผู้ที่เผยแพร่กะรีมเป็นผู้ที่มีอามานะห์เป็นผู้ที่มีความไว้เนื้อเชื่อใจเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบ เป็นการกล่าวเป็นการอ่านของ ผู้สื่อก็คือรอซูลที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ นะครับก็แสดงว่าไม่ใช่เป็นการที่เขาได้กรุขึ้นมานะครับไม่ใช่เป็นการที่เขาได้แต่งขึ้นมาเอง แต่เป็นการรับมาจาก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยการ ที่ญิบรีล ได้เป็นผู้นำมาส่งมาให้ นะครับเพื่อในทางของริซาละห์ในทางของสารที่พระองค์อัลลอฮฺทรงประทานมาให้ นะครับอันนี้ก็เป็นการยืนยันว่ากุรอานนั้นเป็นของแท้มาจากอัลลอฮฺเพราะฉะนั้นสิ่งที่เล่ามาทั้งหมดในอัลกุรอานนั้นก็ไม่ต้องสงสัย ว่าเป็นสิ่งที่ เพ้อฝันไม่ใช่เป็นสิ่งเพ้อฝันแต่เป็นเรื่องจริงทั้งหมด นะครับและพระองค์ยังทรงกล่าวว่าว่ามาฮุวบิกอลิชาอิร กอลีลัมมาตุมินูน กุรอานไม่ใช่เป็นคำของชาเอตของนักกวี นะครับก็คือนักกวีชาเอตจะรู้แล้วว่าชาเอตจะต้องมีคำสัมผัสนอกสัมผัสในสัมผัสนะ แต่กุรอานนั้นไม่มีนะครับไม่มีการสัมผัสไม่มีตาช่างไม่มีจะมีจังหวะจากโคนของเขาเรียกว่ามีบะฮรุนมีทำนองของเขาเฉพาะ นะครับในคำกรจะมีชาเอตจะมีคำกรจะมีทำนองของเขานะครับจะมีบะฮรุนมีทำนองของเขา กอลีลัมมาตุมินูนส่วนน้อยที่พวกเจ้าศรัทธา ที่พระเจ้าศรัทธามีส่วนน้อยคือถามว่าศรัทธาเรื่องอะไรศรัทธาเรื่องว่าใครสร้างพวกเจ้ามา ก็เชื่ออัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้สร้าง นะครับ เรื่องของความดีต่างๆนะที่ว่าการทำความดีการเชื่อมสัมพันธ์ การที่รักนวลสงวนตัวนั้นเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เจ้าศรัทธาที่นบีบอกว่าการกระทำเหล่านี้การทำความดีทั้งหลายการเชื่อมสัมพันธ์พี่น้องนะครับเชื้อญาติการรักนวลสงวนตัวอาฟาฟการที่ไม่ไปสู่ขอไม่ไปขอทานไม่ไป เอ่ยปากขอใครเนี่ย เป็นความดีพวกเจ้าเชื่อเหล่านี้เป็นพวกเจ้าเชื่อศรัทธาคือศรัทธาแค่เล็กน้อยแต่เรื่องใหญ่ๆไม่ศรัทธาเรื่องสวรรค์นรกเกิดขึ้นใหม่เมื่อกี้มาเนี่ยไม่ศรัทธาไม่เชื่อเพราะฉะนั้นอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่ากอลีลัมมาตุมินูนเป็นส่วนน้อยเท่านั้นหรือสิ่งเล็กน้อยเท่านั้น ที่พวกเจ้าทั้งหลายศรัทธาเชื่อมั่น ก็คือเชื่อในเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่เรื่องใหญ่ๆนั้นไม่เชื่อวันกิยามะห์จะต้องมีการสอบสวนต้องมีการลงโทษต้องมีการได้ผลบุญตอบแทนพวกเจ้าไม่เชื่อ เชื่อว่าถ้าหากว่าดุนยานี้เขาร่ำรวยเขามีเกียรติอาคิเราะห์เขาก็ต้องมีเกียรติและเหมือนกับดุนยานี้เพราะว่าเขาเชื่อว่าคนที่อัลลอฮ์รักเท่านั้นที่จะมีฐานะดีคนที่ยากจนอัลลอฮ์ไม่รัก นะครับอันนี้คือมอง เปรียบเทียบเรื่องมีการตัดสินด้วยฐานะของดุนยานี้ มองว่าดุนยานี้จะใครร่ำรวยอัลลอฮ์รัก แต่ใครยากจนอัลลอฮ์ไม่รักนี่คือตัดสินอย่างนี้เลย แต่จริงแล้วอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ได้ตัดสินที่ทรัพย์สิน รูปร่างนะครับอินนัลลอฮ์ลายันซุรอิลาซุวะริกุมวะอัมวาลิกุมอัลลอฮ์จะไม่มองในรูปร่างของเจ้าและทรัพย์สินของเจ้านะครับเพราะอะไรครับเรือนร่างทำไมไม่มอง เพราะเรือนร่างของเจ้าคืออัลลอฮ์สร้างมานะครับก็เรือนร่างจะสูงจะใหญ่จะดำจะขาวเนี่ยจะหล่อจะไม่สวยอะไรต่างๆจะสวยไม่สวยจะหล่อไม่หล่อเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาสร้างมาเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปดู แล้วอัมวาลิกุมทรัพย์สินล่ะทำไมไม่ดูเพราะอัลลอฮ์ตะอาลาให้มาเป็นผู้ให้เป็นเจ้าของ ก็ไม่ต้องดูหรอกแต่ดูอะไรเวลากินยังรุอิลากูลูบิกุมวะอามาลิกุมดูหัวใจและพฤติกรรม เพราะว่าแตกต่างคือหัวใจว่าเขามีหัวใจ อยู่กับอัลลอฮ์ตะอาลาไหม อามานการงานของเขาบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ตะอาลาไหม เพราะสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่เรา เป็นผู้บริหาร นะครับ หัวใจของเราเราเป็นผู้บริหาร การงานของเราเราเป็นผู้บริหาร แต่เรือนร่างของเราทรัพย์สินของเรานั้นอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้ให้ นะเรามาบริหาร เป็นผู้ให้เรามาเราเป็นผู้ดูแลเป็นอามานะห์ร่างกายของเราก็เป็นอามานะห์ที่อัลลอฮ์ให้มาเนี่ยให้หูให้ตาให้มือให้เท้ามานะครับให้ลิ้นให้ปากให้ฟันมาก็ให้เรานั้นเอามาใช้ เราไปใช้เรื่องอะไรนะครับใช้ในเรื่องที่ ต่ออะหรือไม่หรือใช้ในที่มะเสีย ทุกอย่างที่อัลลอฮ์ให้มาเนี่ยเราต้องใช้ให้ถูก มือเราใช้อะไร นะครับเท้าใช้อะไรใช้เดินไปไหน ตาเราใช้มองอะไรนะครับหูฟังอะไร นะครับลิ้นปากเนี่ยเราพูดอะไร หัวใจให้เรานึกคิดอะไร นะครับนึกคิดในสิ่งที่ดีหรือนึกคิดในสิ่งที่อิจฉาริษยาคนอื่นหรือสิ่งที่จะ ให้คนอื่นได้เดือดร้อนให้แรงคนอื่นหรือนึกถึงที่จะให้คนอื่นได้ดีให้คนอื่นได้มีความสุขนะครับนี่หัวใจของเรา เพราะฉะนั้นที่ว่ากอลีลัมมาตุมีนูนเนี่ยเพียงเล็กน้อย เอ่อว่าที่เขาศรัทธา นะครับเชื่อที่นบีมาประกาศเนี่ยเชื่อเล็กน้อยเท่านั้นแหละเชื่อเรื่องใครสร้าง เจ้าบอกอัลลอฮ์สร้าง ความดีการเชื่อมพันสัมพันธ์นะครับต่อมนุษย์การไม่เป็นคนที่เอ่ยปากขอคนอื่นก็คือ รักษาเกียรติของตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องดีก็เชื่อแค่นั้นแหละส่วนเรื่องอื่นไม่เชื่อนะครับไม่เคยเชื่อไม่ศรัทธา แล้วก็กุรอานนั้นเวลาไปกอนิกาหินไม่ใช่เป็นคำพูดของโหร กาหินนี่โหร ผู้ที่ทำลายล่วงหน้ากอลิลามาตะตักรูนเป็นส่วนน้อยที่ได้ใคร่ครวญ ทำไมจึงไม่ใช่คำพูดของโหรเพราะกุรอานเนี่ยจะมีคำกล่าวด่า หรือว่าตำหนิชัยฏอน โหรมาจากชัยฏอนเพราะฉะนั้นถ้ากุรอานเป็นโหรเป็นคำทำนายนั้น มันก็จะต้องไม่ตำหนิไม่ด่าชัยฏอนเพราะว่าคำตำหนิและโหรนั้นมาจากชัยฏอนแต่กุรอานนี่อยู่ตรงคนละฝ่ายกับชัยฏอน เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เป็นคำของโหรที่จะมาทำนายสิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่เป็นสิ่งที่มาบอกความจริงว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต ในวันกิยามะห์จะเกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่เป็นการทำนายของโหรเพราะโหรเอามาจากชัยฏอนแต่กุรอานนั้นเป็นศัตรูของชัยฏอน นะครับเพราะฉะนั้นมันคนละฝ่ายกัน ถ้าหากว่ากุรอานเป็นโหรเป็นคำโกหานะเป็นคำที่ บอกเรียกเป็นการทำนายเนี่ย ก็ต้องชมเชยชัยฏอนนะครับไม่ใช่ไปด่าชัยฏอน อ่าคือถ้าพิจารณาตะตักกรุนแต่ใครที่ได้ใคร่ครวญแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เลยกุรอานไม่ใช่คำโหรทำนายเพราะว่ากุรอานไม่มีตอนไหนที่จะมาชมเชยชัยฏอน โหรมาจากชัยฏอนถ้ากุรอานเป็นโหรเป็นคำทำนายก็ต้องได้รับต้องมีต้องมีการชมเชยชัยฏอน เพราะเป็นที่มาเป็นแหล่งที่มาของคำทำนาย แต่กุรอานตำหนิชัยฏอนด่าชัยฏอนห้ามตามชัยฏอนเพราะฉะนั้นมันก็คนละฝั่งคนละฟากกันแน่นอนเลยว่ากุรอานไม่ใช่มาเป็นกาหินนบีไม่ใช่เป็นกาหิน นะครับกาหินนี่คือเป็นการรับบัญชารับคำ ทำนายมาจากชัยฏอน แต่นบีนั้นปฏิเสธชัยฏอนนบีนั้นประกาศว่าชัยฏอนเป็นศัตรู อันนี้ก็มุสลิมเราก็เช่นเดียวกัน ก็ต้องเอาศัตรูนั้นคือชัยฏอนเป็นศัตรู อัลเลาะห์ตะอาลาได้เตือนไว้แล้วนะครับยาบะนีอาดะมะ อัลลอฮ์ตาบุชัยฏอน อย่าได้ไปเคารพสักการะต่อชัยฏอนอย่าไปเชื่อชัยฏอนอินนะฮูละกุมอาดูมุบีน เพราะชัยฏอนนั้นเป็น อศัตรูอันชัดเจนของพวกเจ้า ฟัตตะคือรูฮูอาดูวาในบางอย่างบอกจงยึดเป็นศัตรูอย่าเอามาเป็นมิตรเพราะฉะนั้นในเมื่อเอาชัยฏอนเป็นศัตรูแล้วเนี่ยจะเป็นกาหินไปได้ยังไงจะเป็นโหรไปได้ยังไง ครับ ก็ผมก็ย้ำอีกว่าตันซีลุมมิรอบินอาลามิน กุรอานนั้นถูกประทานลงมา จากพระเจ้าแห่งสากลจักรวาล นะครับอันนี้ก็เป็นคำยืนยันจากอัลกุรอานจากอัลลอฮฺตะอาลาว่า กุรอานนั้นมาจากอัลลอฮ์ไม่ใช่มาจากชัยฏอนไม่ใช่เป็นคำกล่าวของชาเอตของนักกวี นะครับเพราะนักกวีนั้นก็มีการจินตนาการ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราเชื่อเมื่อเราได้รับคำนำรองแค่นี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องมีความเชื่อมั่นศรัทธาอย่างเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเป็นล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่ากุรอานนั้นมาจากอัลลอฮ์และเราต้องเชื่อตามกุรอานโดยที่ไม่มีข้อสงสัยนั่นแหละเราก็จะ สามารถที่จะดำเนินชีวิตไปอย่างมีความสุขไปอย่างที่ไม่ต้องลังเลไปอย่างที่ไม่ต้องมีความสับสนวุ่นวายก็คือเดินตามกุรอานโดยตรงไปเนี่ยแน่นอนเราก็จะไปสู่ความผาสุกทั้งดุนยาและอาคิเราะห์นะครับวันนี้ก็จากจะลาท่านผู้ชมได้ครับว่าวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
มาชาอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร มาชาอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร